สวัสดีจ้าพี่น้อง ทักทายกันตอนแลงค่ะ กะสิพาพี่น้องรับชมทุเรียนร้านน้องกำไรคือเก่าล่ะจ้ะ ว่ารอบแลง รอบแลงจ้ะพี่น้อง อัดแน่นคือเก่าพี่น้อง เลือกเพิ่มคัดสรรเต็มตลอด ให้เบิ่งตอนสรุป <laughs> เบิ่งเอาพี่น้อง ให้เปลือก ให้คำตอบเนาะพี่น้องเนาะ ทุเรียนร้านน้องกำไรพี่น้อง ต่อวันจ้ะพี่น้อง เพิ่นขายดีมาก ทุเรียนเบิ่งเปลือกต่อวันเด้อพี่น้อง นี่เบิ่งเนี่ย ป๊าด เกิดมา <laughs> ข้อยก็บ่เคยเห็น โพดโพหมากโมหมากแตงอีหลี นี่ล่ะพี่น้อง เปลือกสองแถว แถวละสองชั้น หนึ่ง สอง แปด 12 13 14 16 เข่งพี่น้อง เปลือกเฉพาะ 16 17 อีกพี่น้อง เฉพาะเปลือกเด้อพี่น้องนะ 17 18 พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง ผลงานเพิ่นขายต่อมื้อแล้วพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ร้านน้องกำไรจะอยู่หน้าบิ๊กซีจ้ะ เพิ่นขายอยู่หน้าบิ๊กซี อำนาจเจริญ ผู้ใดผ่านไปผ่านมากะ อยากลองแวะร้านน้องกำไรกะ แวะได้ตลอดเด้อจ้าเด้อ ช่วงนี้พอดีมีทุเรียนหมอนทองกำลังเข้า มีแต่แบบสวยๆ เลยจ้า มื้อนี้ก็มาอัปเดตสู่พี่น้องเบิ่งตอนรอบแลงเนาะค่ะเนาะ ตอนเช้าก็อัปเดตให้เบิ่งแล้ว บัดนี้อัปเดตให้เบิ่งรอบแลง ว่าบ่ได้จกตาพี่น้อง <laughs> นี่คือความจริง สะออนพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่ง โอเคจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้จ้ะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีจ้า